ชุมชนเราชื่อเดือนแสนค่ะ เวลาฉันพูดแบบนี้คนมักจะถามว่ามันคืออะไรอ่ะ ฉันบอกว่ามันเป็นเมืองที่คนหาเงินได้เดือนละ 280,000 บาท เลยเรียกว่าชุมชนเดือนแสนค่ะ ฉันอยากไปที่นั่นเลยละค่ะ คนชอบพูดแบบนี้ อ๋อไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องมาที่นี่ ให้คุณสร้างชุมชนนี้ขึ้นมาเอง ครอบครัวของคุณจะได้รวย รอบตัวจะได้รวยกันหมด ฉันก็แอบคิดว่า งั้นคนที่ทำอะโทมี่ทุกคนก็จะรวยหมดเลยนะสิ สวัสดีค่ะ ฉันดีว่าของอะโทมี่รอยัลมาสเตอร์ชินจองอิม และดิฉันชารอนโรสมาสเตอร์ฮงโซฮยอนยินดีที่ได้เจอนะคะ
ยินดีที่ได้เจอนะคะ
เมื่อก่อนฉันสอนนักเรียนเหมือนว่ามันจะเข้ากับชีวิตของฉันแล้ว ฉันคิดว่าฉันสอนให้เกิดบัณฑิตและเป็นประโยชน์กับประเทศ รายได้ก็ดีด้วยนะคะ คนจะพูดว่าผู้หญิงหาเงินได้ขนาดนี้มันสุดยอดเลยนะ ฉันเลยเกิดความมั่นใจค่ะ ฉันเคยใช้ชีวิตแบบธรรมดามากๆค่ะ ไปโรงเรียนอยู่กับคนรุ่นใหม่ที่เตรียมตัวจะเป็นข้าราชการ ฉันเป็นคนที่เคยใช้ชีวิตธรรมดา มีความอยากที่จะสอบบรรจุข้าราชการตำรวจนะคะ มันดีมากค่ะ ความจริงฉันก็เคยแต่จ่ายเงินซื้อมาใช้ และตอนนั้นนักเรียนที่สอนได้คะแนนเยอะขึ้นมาค่ะ ผู้ปกครองเด็กคนนั้นก็ซื้อเครื่องสำอางแบรนด์เนมมาฝากฉันเลยล่ะค่ะ มันเป็นแบรนด์ที่แพงมากๆเลย ฉันก็เลยได้มีโอกาสลองใช้อยู่หลายตัว แต่ก็ไม่มีตัวไหนที่ให้ความชุ่มชื้นได้ดีจริงๆสักตัวเลยค่ะ แล้วหลังจากใช้ของอะโทมี่ก็รู้สึกว่าทำไมมันชุ่มชื้นแบบนี้ล่ะ งั้นฉันคงต้องใช้ตัวนี้ต่อแล้วล่ะ ถ้าให้พูดละเอียดหน่อย ฉันก็ซื้อเครื่องสำอางใช้ตามที่ต้องใช้ ซื้อเฮโมฮิมกินเท่าที่อยากกิน แต่พอสมัครสมาชิกผ่านไปได้10 เดือน ก็มีเงินเข้ามาในบัญชีค่ะ พอเงินเข้ามาก็คิดว่า นี่มันอะไรนะ เลยคิดว่า อ๋อ นี่เหมือน cashback แน่เลย แล้วสปอนเซอร์คอยเที่ยวมาหา เขาบอกให้ฉันไปฟังงานสัมมนา แต่ฉันก็ไม่ได้ไปหรอกนะคะ ฉันเลยคิดว่าก็แค่ไปฟังแล้วบอกว่าไม่ทำก็ได้นี่นา ก็เลยเดินทางไปฟังค่ะ แต่พอได้ไปฟัง ตอนนั้นถ้าฉันไม่ได้รับค่าคอมมิชชั่นมาก่อน ฉันคงไม่อยู่ฟังจนจบค่ะ ความจริงพอฉันฟังจบวันนั้น มันไม่เหมือนกับที่ฉันคิดเอาไว้ว่ามันจะแย่แบบนั่นนี่เนาะ ฉันเลยคิดว่าจะทำมันค่ะ เพราะคิดว่าน่าจะสร้างรายได้ได้ เอาจริงๆ ฉันไม่เคยคิดแบบนี้มาก่อน แต่พอฉันได้ฟังการอธิบายธุรกิจ ฉันรู้เลยว่าทำไมอยากให้มีคนได้มาฟังแบบฉัน รู้เลยว่ามันจะต้องขายดี ฉันน่ะไม่ใช่คนที่จะเก่งแบบนั้น แต่ก็มีอีกความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาว่า ถึงจะไม่เก่ง แต่ก็ไม่มีเหตุผลที่จะไม่ทำนี่ ถ้าไม่ทำน่าจะรู้สึกเสียดายมากกว่า เลยคิดว่าต้องเริ่มเลย ฉันคิดบ่อยมากค่ะว่าทำไมเธอต้องไปทำ อย่างแรกเลยฉันไม่ชอบค่ะ แล้วอีกอย่างแม่ก็ไม่ค่อยมีใครรู้จักด้วย แม่มาบอกให้ฉันเอาสินค้าอะโทมี่ไปแนะนำเพื่อนๆ ไม่ก็เอาเบอร์แม่ไปแจกให้เขา แม่พูดแบบนี้บ่อยมากเลยค่ะ ฉันบอกแม่ว่าแม่เป็นอะไรนะทำไมต้องทำแบบนี้ ฉันเป็นคนหนึ่งที่เคยอยากจะให้แม่หยุดทำอะโทมี่ค่ะ ตอนแรกฉันเห็นแม่ค่อยๆโตทีละนิดทีละนิดค่ะ พอฉันได้เห็นก็เลยคิดว่า อ๋อ งานนี้มันไม่ใช่ไม่ดีซะทีเดียวนี่นา มันน่าจะต้องมีอะไรดีๆอยู่บ้างแหละเนาะ พอคิดได้แบบตอนนั้น ตอนที่ฉันเตรียมตัวจะสอบเข้าข้าราชการตำรวจ เหตุผลหนึ่งที่ฉันอยากจะสอบเข้าให้ได้ เพราะฉันสามารถได้รับเงินบำนาญได้ ก็เลยเลือกที่จะสอบเข้าค่ะ แต่ตอนนี้รู้ไหมคะ ข้าราชการที่ฉันเคยอยากเข้า ต่อให้ทำงานนานเป็น 30 ปีก็ได้เงินแค่ 53,000 บาทค่ะแต่ในขณะที่ตอนนั้นแม่ฉันทำงานได้ไม่นาน แม่กลับได้เงินเยอะกว่าเงินบำนาญข้าราชการตำรวจด้วยซ้ำค่ะ ฉันเลยเริ่มคิดว่า งั้นฉันก็น่าจะทำบ้างเหมือนกันดีไหม พอคิดได้แบบนั้น ฉันเลยลองศึกษาแล้วก็เริ่มทำธุรกิจอะโทมี่ตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะ อย่างแรกคือ ถ้าจะให้เป็นมรดกต้องรอแม่ฉันถึงแก่กรรมก่อนใช่ไหมล่ะคะ แต่ถ้ารอให้เป็นแบบนั้นคงต้องรออีกนานแน่ๆเลย และนิสัยของฉันการรอเงินจากแม่มาใช้หรือว่าทนเอาแต่มองแม่ทำงาน ถ้าให้ทำแบบนั้นฉันคงทำไม่ได้หรอกค่ะ เพราะฉะนั้นฉันเลยคิดว่าฉันต้องลงมือทำมันเองค่ะ ฉันเลยคิดว่ามาลองทำดีกว่า พอตอนนี้ได้ย้อนกลับไปดูอีกครั้ง ถ้าตอนแรกครอบครัวบอกให้แม่หยุดทำธุรกิจ ต่อให้ฉันตั้งใจจะเริ่มทำสิ่งนั้น แต่ฉันก็คงไม่อยากจะกินดีอยู่ดีอยู่คนเดียวนี่คะ สุดท้ายเราก็ต้องทำเพื่อสามีเรา ลูกเรา ครอบครัวของเราไงคะและพวกเขาก็คงจะไม่เข้าใจฉัน นี่มันก็ปีครึ่งแล้ว มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับตกนรกที่สุดที่ฉันไม่เคยพบเจอในชีวิตมาก่อนค่ะ ทะเลาะกันจนหมดแรงใช้ชีวิตไปเลย แต่ตอนนั้นสามีฉันก็ต่อต้านเหลือเกิน ลูกสาวฉันก็ไม่เห็นด้วยอีกคน พอเป็นแบบนั้นมันก็เลยทำให้บ้านไม่เหมือนบ้าน ต่อให้ออกจากบ้านมาทำธุรกิจก็ไม่มีสติจะทำงานได้ดี มันก็เลยทำให้ตอนนั้นเหนื่อยอยู่ค่ะ ทำไมน่ะเหรอคะ ถ้าที่บ้านฉันใช้สินค้าแล้วไม่ชอบ หรือว่าไปงานสัมมนาแล้วบอกว่าจะไม่ทำ ถ้าเขาต่อต้านด้วยความเป็นเหตุเป็นผล ฉันก็คงต้องยอมฟังในสิ่งที่เขาบอกค่ะ แต่นี่เขากลับต่อต้านเลยทันที ของก็ไม่เคยใช้เลย สัมมนาก็ไม่เคยไปฟังสักครั้ง ฉันรู้แล้วว่าอะโทมี่เป็นของจริง แต่ครอบครัวฉันเหมือนจะไม่รู้ ฉันเลยดื้อทำต่อเพราะอยากจะโชว์ให้เขาเห็นว่าอะโทมี่เป็นของจริงนะและฉันจะไม่ยอมแพ้ ฉันต้องชนะพวกเขาให้ได้ พอทำไปแบบนั้นฉันก็ไม่คิดจะยอมแพ้เรื่องธุรกิจ จนตอนนี้ความจริงที่ฉันดื้อวันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ฉันสำเร็จวันนี้ ฉันต้องขอบคุณพวกเขาที่ต่อต้านฉันแบบสุดเหวี่ยงในวันนั้นด้วยซ้ำค่ะ ระหว่างที่ฉันทำธุรกิจค่ะ ฉันว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับฉันเยอะมากๆ ไม่ใช่แค่เรื่องรายได้ แต่ระหว่างฉันฟังการบรรยายท่านประธาน เหมือนฉันได้เปิดโลกขึ้น ความคิดฉันก็เปลี่ยนไปเยอะเลยล่ะค่ะ ในอนาคตข้างหน้ามันจะไม่ใช่สิ่งที่เราเคยคาดไว้เหมือนตอนเรียนหนังสือ ฉันรู้สึกได้แบบนั้นค่ะ ในกระบวนการระหว่างที่ทำอะโทมี่หลายคนที่ทำธุรกิจ ฉันได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างจากตรงนั้นค่ะ และต่อให้ลูกสาวฉันไปเข้าทำงานที่อื่น หรือหลายคนไปทำแล้วไม่ใช่ฝั่งเดียวกันกับฉัน ถ้าเป็นแบบนั้นฉันก็ยังจะยืนยันในความแท้จริงของอะโทมี่ไม่ใช่ว่าทำงานที่อื่นแล้วไม่ดี แต่ถ้าได้ลองเรียนรู้ในนี้ และต่อให้ไม่มีเงินเข้า แต่ถ้าได้เรียนรู้ต่อให้ไปที่ไหนจะไปทำงานอะไรคุณก็มีความคิดที่ดีในการทำงานค่ะ เพราะฉะนั้นรีบเริ่มซะตอนนี้ รีบเรียนซะตอนนี้ดีกว่า แล้วเงินมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเองค่ะ และคุณจะได้เรียนรู้มากกว่าเรื่องการได้รายได้อีกค่ะ ฉันเลยคิดว่าต้องบอกลูกให้ทำแล้วค่ะ ฉันคิดแบบนั้น ตอนแรกที่ศูนย์ของฉันมี leader วัยรุ่นอยู่ไม่กี่คนค่ะ นั่นฉันเลยสร้างแคมเปญไปถาม young leader ที แล้วฉันก็ตั้งคำถามว่าถ้า leader วัยรุ่นตอนนี้แต่งงานแล้วมีลูก และจะบอกให้ลูกพวกเขาทำอะโทมี่ไหม ให้เขาไปถามมา แล้วคำตอบคือ yes ค่ะ แล้วฉันเลยคิดว่า อ๋อ เป็นเพราะเขาอยากให้ลูกของเขาเป็นเหมือนเขานี่เนาะ ใช่ไหมคะ พอฉันได้ลองทำธุรกิจ ได้รับการปฏิเสธจากคนรอบข้าง จนตอนนี้ก็ยังมีคนรู้สึกไม่ดีกับฉันอยู่ค่ะ เวลาที่ฉันได้ยินเรื่องราวอยู่บ่อยๆ ฉันแค่คิดว่าฉันจะทำยังไงให้พวกเขามองฉันกลับไปในแง่ดี ตรงนี้สำคัญกว่าค่ะ เพราะพวกเราใช้แต่คำในแง่ลบกันกว่า 80% มีอยู่แค่ 20% ที่ใช้คำพูดแง่บวกกันค่ะ แต่ถ้าพวกเขาไม่พยายามที่จะคิดในแง่บวกแล้วก็ มันก็ไม่แปลกเลยที่ฉันจะได้รับความคิดในแง่ลบแบบนั้นค่ะ และถ้าถามว่าต้องทำยังไง เราก็จะต้องเปลี่ยนไปพูดในแง่บวกงั้นเหรอ ตอนเช้าทุกวันฉันเลยพิมพ์คำพูดดีๆในแง่บวกส่งไปในไลน์ค่ะ แล้วไงต่อ ฉันจะเป็น Global Young Leader ให้ได้ ฉันจะต้องเป็นคนใจกว้างให้ได้ ฉันจะต้องเป็นคนใจกว้างให้ได้ ฉันพิมพ์ส่งไปแบบนี้ทุกๆวัน พอพิมพ์เข้าไปทุกวันเข้า มันก็ค่อยๆเข้ามาในใจฉัน เพราะว่าสิ่งพวกนี้มันสะสมอยู่ ฉันก็เลยพยายามทำให้เรามีความคิดในแง่ดีอยู่เสมอค่ะ เป็นสิ่งที่สามารถทำทุกอย่างได้ ในแง่ธุรกิจก็สามารถเห็นผลได้อย่างรวดเร็ว ผู้ใหญ่หลายคนคิดเรื่องแก่ชราก็เลยมาทำอะโทมี่ แต่คนหนุ่มสาวพอได้ลองทำอะโทมี่แล้วไปได้ดีกว่างานของบริษัทปกติ ย่อมเห็นสถานการณ์การเงิน แล้วก็ตัดสินใจเกษียณได้ง่ายขึ้น พวกเขาสามารถสร้างชีวิตใหม่ที่พวกเขาต้องการได้ผ่านธุรกิจอะโทมี่จริงๆค่ะ ฉันก็เลยคิดว่านี่เป็นแนวทางที่ดีมากๆของอะโทมี่ค่ะ ที่ฉันจำได้คือท่านประธานบอกว่าเวลาที่ไม่มีหวัง การมีหวังเป็นความหวังที่ดีที่สุด จริงๆ ชีวิตฉันไม่ได้สิ้นหวังหรอกนะคะ แต่เวลาที่ฉันได้ฟังเรื่องนั้นน้ำตามันก็ไหลออกมาค่ะ นี่ฉันเป็นแบบนี้อีก น่าจะเป็นเบบีสุดในอะโทมี่แล้วแน่ๆ แล้วตอนที่ฉันทำให้สามีเหนื่อยที่สุด คือฉันออกมาตอนเช้าแล้วก็ร้องไห้ออกมา แต่ท่านประธานพูดว่าก็ต้องหาเงินเพื่อทำให้คนรอบตัวดีขึ้น แล้วก็ทำให้ดีกับคนที่เข้ามาเรียนรู้ท่านประธานบอกแบบนี้ พอเป็นแบบนั้น พอฉันร้องไห้อีกครั้ง ฉันเลยพูดกับสามีว่าฉันจะให้เงินคุณ จากเรื่องราวของท่านประธาน โอเค โอเค ต่อให้หาเงินได้ก็อย่าลืมให้สามีด้วย เลยคิดแบบนั้น ฉันชอบคำว่าความหวังมากค่ะ เรื่องนั้นยังคงตรึงอยู่ในใจฉัน ฉันอยากส่งต่อความหวังของฉันให้กับคนที่สิ้นหวัง ผู้ส่งต่อความหวัง ผู้ส่งต่อความฝัน ฉันอยากจะทำแบบนั้นค่ะ สำหรับฉันอะโทมี่คือจินนี่ค่ะ เพราะว่าชื่อตะเกียงวิเศษอลาดินชื่อจินนี่ไงคะ จินนี่มักเชื่อฟังเจ้าของอย่างดี ช่วงนี้เวลาเปิดดูทีวี ถ้าบอกว่าจินนี่เปิดทีวีให้หน่อย ทีวีก็จะถูกเปิด อะโทมี่ก็เป็นอะไรแบบนั้นสำหรับฉันค่ะ เพราะอะโทมี่แวดล้อมฉันจึงเปลี่ยนไป สถานะการเงินฉันก็เปลี่ยนใจฉันก็เปลี่ยน อะโทมี่เป็นจินนี่สำหรับฉันค่ะ เพราะเขาเป็น ผู้ช่วยสำหรับฉัน เพราะถ้าฉันไม่ทำอะโทมี่เขาก็จะเป็นห่วงฉัน และชีวิตฉันก็คงมีปัญหาเกิดขึ้นมากมาย แต่ว่าเหตุผลที่ฉันทำอะโทมี่อยู่ตอนนี้ ทุกอย่างมันโอเคเลย เพราะฉันมีอะโทมี่อยู่ข้างตัว ฉันคิดไว้แบบนี้อยู่ตลอดเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไร ฉันก็คิดว่าอะโทมี่เป็นผู้ support ให้กับฉันค่ะ ฉันอยากจะแนะนำให้คนอายุ 20 เพราะว่า ถ้าวัยรุ่นเริ่มทำอะโทมี่ตอนนี้ เขาก็จะมีช่วงเวลาสนุกกับชีวิตอีกเยอะค่ะ และมีหลายอย่างที่น่าสนุกกับชีวิต และเพราะว่าเขายังอายุน้อย มันไม่ได้แปลว่าเขาจะทำอะโทมี่ไม่ได้ ถึงคุณจะอายุน้อย แต่ถ้าคุณตั้งใจทำธุรกิจอะโทมี่ ไม่ว่าจะเป็นใครก็สามารถทำสำเร็จได้ที่อะโทมี่ค่ะ เพราะฉะนั้นฉันอยากให้ทุกคนรีบทำอะโทมี่เลยค่ะ และรีบมีความสุขกับชีวิตให้ได้มากที่สุดค่ะ